Tapo h110 คือฮับอัจฉริยะที่ทำให้บ้านธรรมดากลายเป็นสมาร์ทโฮมได้ทันที เพียงเครื่องเดียวก็สามารถรวมรีโมททุกอย่างในบ้านเข้าสู่แอปเดียว ไม่ว่าจะเป็นแอร์ ทีวี พัดลม กล่องทีวี เครื่องเสียง อุปกรณ์มากกว่า 8,000 ยี่ห้อ 18 ประเทศใช้ได้แม้อุปกรณ์จะเป็นรุ่นเก่า รองรับการควบคุมผ่านเสียง Google Assistant Alexa และ Siri และยังสามารถตั้งคำสั่งอัตโนมัติ เช่น กลับถึงบ้านให้เปิดแอร์เอง หรือออกจากบ้านให้ปิดแอร์เองก็ได้ สามารถทำงานแบบออฟไลน์ในบ้าน แม้อินเทอร์เน็ตจะล่ม ก็เพิ่มความเสถียรในการใช้งานได้ทุกวัน Tapo h110 ยังรองรับมาตรฐาน Matter เพื่อเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฮมยุคใหม่ได้ง่ายขึ้น มาพร้อมกับระบบเวลา ตั้งตารางงาน แจ้งเตือน และควบคุมจากนอกบ้านได้ทันที แม้จะไม่ได้อยู่ในบ้าน ติดตั้งง่ายด้วย Bluetooth Setup รองรับ Wi-Fi 2.4 ใช้พลังงานต่ำและมีดีไซน์ที่เรียบสวย วางที่ไหนก็กลมกลืน